สมเด็จพระ สันตะปาปาฟรังซิสทรงมีความ
The inaugural Mass of the Pontificate for Pope Francis took place on March 19th, St.
ศรัทธาต่อนักบุญโยเซฟเป็นพิเศษ พระองค์ได้เลือกวัน เข้าพิธีรับตำแหน่งอย่างเป็น
Joseph's Day.
ทางการ
Joseph is one of Pope Francis'
ในวันสมโภชนักบุญโยเซฟ
beloved for Pope Francis took place on March 19th, St.
19 มีนาคมคริสตศักราช
Joseph's Day.
2013 ระหว่าง ที่พระองค์เสด็จเยือน
Joseph is one of Pope Francis' most beloved saints.
ประเทศฟิลิปปินส์
He explained why during his trip to the Philippines in January.
เมื่อวันที่ 16 มกราคมคริสตศักราช 2015 พระองค์ตรัสว่า เย็นวันนี้พ่ออยากบอกเรื่องส่วนตัวมากๆเรื่องหนึ่ง คือพ่อชอบนักบุญโยเซฟมาก นักบุญเป็นคนแข็งแรงและพูดน้อย
En mi escritorio
และบนโต๊ะของพ่อ
tengo una imagen de San José durmiendo.
I have an image
มีรูปนักบุญโยเซฟกำลังนอนหลับ
Y durmiendo cuida la iglesia. Durmiendo cuida la iglesia.
Sleeping.
ท่านนักบุญดูแลพระศาสนาจักร
Pope Francis advised the people to leave a note under the image of the saint for whenever they have a problem.
เรารู้ ว่า ท่านนักบุญ ทำได้ เมื่อพ่อมีปัญหาหรือความลำบาก
Joseph said, revealed God
พ่อเขียนใส่กระดาษ
revealed to him.
และพ่อวางไว้ใต้รูปนักบุญ
Moment of rest in the Lord
เพื่อท่านนักบุญ
as we go
จะได้ฝันเกี่ยวกับเรื่องนี้
through many daily
หมายความว่า
occasional activities,
พ่อขอนักบุญโยเซฟช่วย ภาวนาเพื่อแก้ไขปัญหานี้
what is also speaking to us.
ในพระวรสารนักบุญมัทธิวกล่าวว่า
Described in the Gospel
ขณะที่โยเซฟกำลังคิดถึงเรื่องรับพระเยซูเจ้าเป็นบุตรบุญธรรม ทูตสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็มาเข้าฝัน
Once we have
เมื่อโยเซฟตื่นขึ้น
God's
ก็ทำตามที่ทูตสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าสั่งไว้ หลังจากกษัตริย์เฮโรดสิ้นพระชนม์
we have
ทูตสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาเข้าฝันโยเซฟในอียิปต์ให้พาพระกุมารและพระมารดา
get up.
กลับไปแผ่นดินอิสราเอล เพราะผู้ที่
Pope Francis said on that day that faith does not distance us from the world.
ต้องการฆ่าพระ กุมารตายแล้ว เมื่อท่านนักบุญตื่นขึ้น
On the contrary, it brings us closer.
ก็ปฏิบัติตามพระประสงค์
For that reason, St.
นักบุญจึงเป็นแบบ
Joseph is a role model for the Christian family.
อย่างแก่ครอบครัวปัจจุบัน
He overcame the difficulties of life because he rested with God.
เพราะท่าน พักผ่อนกับพระเจ้า เราก็เช่นเดียวกัน